สวัสดีค่ะ พวกเราช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มาเล่าค่ะ
วันนี้นะคะแล้วก็มี ลิ้นจี่ค่ะนี่
ค่ะ
สีสวยเลยแดงเลย ลูกใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นลิ้นจี่พันนพหนึ่งนะคะ หรือว่าย่อมาจากนครพนมหนึ่งนั่นเองค่ะนี่
ลูกสวยมากค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
เป็นพันธุ์ที่ ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็เมล็ดข้างในจะลีบค่ะ เนื้อเยอะ นี่ ค่ะแล้วก็วันนี้เราจะมาลองชิมกันค่ะ นี่ลิ้นจี่พันนพหนึ่งค่ะแม่แกะที
ดูสิคะว่าเนื้อข้างในเป็นยังไง
ลิ้นจี่นพหนึ่งนะคะนี่เปลือกเขาจะบางค่ะ แล้วก็เนื้อเขาจะฟูนะคะ ลูกใหญ่ เนื้อเขาจะแห้งนะคะ จะไม่มีน้ำไหลเยิ้มนะคะดู เนื้อเขาจะเยอะนะคะ แล้วก็เม็ดเล็กนี่
อ่า เรียบร้อยแล้ว อ่าลองชิมดูว่าเป็นไง
มาชิมกันค่ะ อืม อืม หวานอร่อยค่ะเนี่ย ฉ่ำๆเลย รสชาติเขาก็จะ หวานแล้วก็มีอมเปรี้ยวนิด
เนื้อแห้งนะคะ จะไม่แฉะน้ำมาก เป็นไง
ๆอร่อย นี่ก็เมล็ดเขานะคะ เมล็ดเขาจะเล็กค่ะ
เนื้อเยอะมากค่ะ อยากกินกันไหมคะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ของลิ้นจี่พันธุ์นพหนึ่งนะคะ ก็สามารถมาติดต่อได้ที่สวนเศกสันต์พันธุ์ไม้ของเราค่ะ หรือว่าเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเราก็ได้ค่ะสวนเศกสันต์พันธุ์ไม้ แล้วก็สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของพวกเราด้วยค่ะ ช่องแม่อ้อยน้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ บาย